เผยคลิปล่าสุดสรยุทธสวมบทนักชิมอาชีพ พิสูจน์ความอร่อย ผัดไทยประตูแดน สรยุทธสวมบทบาทใหม่ นักชิมมืออาชีพ ลิ้มรสชาติผัดไทยประตูแดน ผ่านรายการกำลังใจสู่ชาวเรือนจำ เผยพ้นโทษแล้วจะนำไปประกอบอาชีพได้ วันที่ 29 กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ทีมงานของสรยุทธ สุทัศนะจินดา อดีตพิธีกรรายการข่าวชื่อดัง ได้โพสต์คลิปอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดของนายสรยุทธผ่านทางอินสตาแกรม ซึ่งเป็นคลิปจากรายการกำลังใจสู่ชาวเรือนจำ EP ที่ 19 ช่วงฝึกวิชาชีพ ช่องทางทำกิน พร้อมระบุแคปชั่นว่า นักชิมมืออาชีพ พิสูจน์ความอร่อย ผัดไทยประตูแดนโดยคลิปดังกล่าวปรากฏภาพของนายสรยุทธในชุดผ้ากันเปื้อนสีฟ้า สัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ระดับหัวหน้า และคอยติดตามการปรุงอาหาร ก่อนจะสวมบทนักชิมอาชีพ และยกนิ้วให้กับความอร่อย พร้อมระบุด้วยว่านี่เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เมื่อพ้นโทษออกไปแล้ว สามารถออกไปประกอบอาชีพได้ เพราะผัดไทยต้องผัดสดๆ และกลิ่นเรียกลูกค้าได้ สรยุทธกล่าวทั้งนี้ยังได้เผยให้เห็นถึงกองงานสตรีทฟู้ดภายในแดนหนึ่งเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร โดยมีเชฟและผู้ช่วยสตรีทฟู้ดประกอบอาหารจากกระทะใบเดียว เป็นเมนูต่างๆ เช่น ผัดไทย ขนมผักกาด ยากิโซบะ พิซซ่าญี่ปุ่น สเต็ก โดยเมนูที่มีอยู่ในการถ่ายทำครั้งนี้ เป็นผัดไทยประตูแดน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ